เบื่อไหมกับการโดนโกงเวลาซื้อขายรหัสเกม วันนี้ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป นี่เลยเพจแอดมินต้น TP7 เพจขายรหัสเกม ROV ที่ดีที่สุดในประเทศไทย เครดิตเยอะรีวิวเยอะซื้อขายได้ 100%เพจแท้ต้องมีผู้ติดตาม 50,000 คน ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผม
มุมเกมช็อปบริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ID เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกมต้องมุมเกมช็อป
ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะทุกคนโอเคนะครับผมนะวันนี้ผมจะมาทำการนะครับผมนะแจกรหัสนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าผมขอมีกติกานิดนึงวันนี้เราจะเอามาให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับว่ารหัสที่ผมจะแจกเนาะจะเป็นยังไงนะครับผมนะสำหรับใครที่อยากนะครับผมนะซื้อ ID เกมนะครับผมนะราคาถูกแบบว่าปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะครับผมนะก็สามารถไปซื้อที่ได้ที่แอดมินต้นเลยนะครับผมนะ TP7 เนาะผมก็ได้ทำการซื้อรหัสมานะครับผมนะจำนวน1รางวัลนะครับผมนะเป็นรหัส 500 บาทเนาะวันนี้ผมจะมาให้ดูคร่าวๆส่วนกติกาเดี๋ยวเราค่อยพูดกันอีกคลิปหนึ่งเนาะวันนี้ผมจะมาทำภารกิจด้วยนะครับผมสุ่ม skin นะครับผมนะเป็น skin Ultimate แล้วก็มี skin Legend ด้วยนะครับมาดูกันดีกว่าว่าผมจะทำได้หรือเปล่าเนาะเป็นกิจกรรมลุ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าการันตีอยู่แล้วนะครับผมนะ1ตัวแต่ไม่รู้ว่าเราจะได้ตัวไหนก่อนอื่นเลยช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะทุกคนจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปแล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะขอยกตัวอย่างรหัสที่ผมจะมาแจกนะครับผมนะอันนี้เอามาแค่4รหัสเท่านั้นเนาะแต่ว่ายังมีอีกมากมายเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอันนี้เอาแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับผมโอเคนี่เลยครับผมนะรหัส1นะครับผมนะจำนวน500 บาทเนาะก็คือเป็นรหัสนี้เลยนะครับผมนะก็เป็นรหัสฟรีนะครับผมนะที่ผมจะมาแจกเนาะเดี๋ยวกติกาบอกแล้วเนาะค่อยฟังกันอีกรอบนึงแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวมาอีกคลิปนึงนี่ก็จะเป็นชื่อของเขาเนาะเป็นรหัสแท้แน่นอนนะครับปลอดภัยด้วยยศล่าสุดของเขานะครับก็คือ Conqueror เลยนะครับผมนะมีติดอันดับส่วน rune อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงเนาะผมว่าน่าจะเต็มนะครับผมนะก่อนที่จะไปแจกเดี๋ยวเราค่อยไปเช็คกันอีกรอบนึงส่วนฮีโร่นะครับผมนะ skin ก็จะมีตามนี้เลยนะทุกคน อันนี้เลยนะครับผมนะผมมองว่ารหัสนี้ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะทุกคนผมมองว่าไอฮีโร่มันน้อยแล้วก็ skin มันน้อยไปนะทุกคนเนาะไม่รู้ว่านี่เขาคัดมามีแค่นี้หรือเปล่าหรือว่ามันแบบมีเยอะกว่านี้เนาะนี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะโอเคผมนะต่อไปก็รหัสที่2นะทุกคนรหัสที่2ก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนะผมจะแจกราคา500 บาทนะทุกคนก็จะเหมือนกันอันนี้โหดูดิดูนี้แตกต่างนะทุกคนแต่อันดับสูงสุดของเขาอยู่แค่ Diamond 3นะครับผมแต่ว่าเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นได้เนาะแต่ว่าดูการที่เราจะได้ฮีโร่แล้วก็ skin ที่มันแบบเยอะๆขนาดเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องยากเลยไม่ใช่เรื่องแบบง่ายๆเลยผมนะดูลอเลี้ยวนะผมนะมีอซิเตอร์มีแบบดูดิมีสกัดก็มีเวเลสด้วยนะครับผมนะมี skin โอเมนเนาะข้างบนน่าจะเป็น skin นะทุกคน skin ที่มัน rare ๆหน่อยหรอก็เป็นด้วงนะทุกคนเป็น skin Supreme นะครับผมนะก็มีฮีโร่ใหม่ลาเวลนี้น่าจะแจกกันเยอะอยู่แล้วเนาะแล้วก็มีริปโป้อะไรเงี้ยเนาะมีหน้าอะไรประมาณเนี้ยทุกคนแล้วก็ skin โอ้มี skin คาเฟนี่ด้วยนะครับผมแล้วก็มีฮีโร่ดาซี่ก็มีนะทุกคนนี่ก็มีซีเนียลด้วย โอ้ก็โอเคอยู่นะครับผมนะสำหรับรหัสนี้นะทุกคนต่อไปนะครับผมนะแล้วก็เป็นรหัสที่ 3 กัน รหัสนี้ก็จะลดลงมาหน่อยนึงนะครับผมนะ rune ก็จะมีตามนี้เพื่อนๆก็สามารถดูก็ได้เนาะรหัสสูงสุดของยศนี้ของรหัสนี้นะครับผมก็คือ Diamond 3นะทุกคนส่วน skin ก็จะมีพวก Violet Supreme นะครับผมนะแต่ว่ามันจะมีวูคองมานะครับผมนะวูคองมูลาดนะครับผมอย่างเงี้ยเห็นไหมคิวเลนมี skin ทาร่าชุดว่ายน้ำด้วยทุกคนมีลอเลี้ยวมีฟีนิกซ์เงี้ยเนาะมีเวเลสด้วยนะครับผมนะสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ฮีโร่เอาไปเล่นนะครับผมนะผมมองว่ารหัสนี้ก็โอเคอยู่เนาะแต่ว่าเดี๋ยวผมจะทำการให้เพื่อนๆสุ่มกันอีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมแล้วก็มาแจกรหัสกันเลยเนาะผมขอย้ำนะครับว่ารหัสที่แจกเป็นสุ่มนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนโอเคแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็เป็นอันนี้เลยนะครับผมนี่เป็นรหัสสุดท้ายที่ผมจะมาให้ดูวันนี้แต่ที่จริงอ่ะมันยังมีอีกเยอะนะทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดเอามากลัวมันจะแบบกลัวมันจะเยอะเกินอ่ะทุกคนมันเยอะมากเลยทุกคนรหัสที่เอามาแจกเนาะแล้วก็นี่ผมนะอันนี้ก็จะเป็นวูคองนะครับผมนะอันนี้รหัสโอ้ยยศสูงสุดของเขาอยู่ที่ Conqueror เลยนะครับผมสำหรับอันนี้เนาะส่วนเอฟเฟกต์ rune อะไรต่างๆ ก็ตามนี้เลยนะทุกคน ส่วน rune ตอนนี้ผมมองว่ามันแบบมันสามารถเอาเขาเรียกไงเอาเป็นไปย่อยสลายได้ทุกคน rune ตอนนี้คือแบบมันดีมากๆ มันไม่ต้องใช้เงินซื้อ แต่สำหรับใครที่แบบว่าอยากได้รวดเร็วก็ต้องใช้เงินซื้ออยู่ดีนะทุกคน ส่วนไอฮีโร่ที่แบบมีความชำนาญก็โอ้โหได้อยู่นะเนี่ยลิงก็เกือบตันแล้ว มีหน้าด้วงเงี้ยทุกคนก็โอเคอยู่นะทุกคนเกือบตันอยู่ 3 ตัวเนาะ อันนี้ก็จะมีวูคองนะครับผมนะมี skin ซิล Legend นะทุกคนมีไวเลตอุ้ยมีเตี่ยวเซียน skin นี้ด้วยทุกคนเป็น skin summer นะโอเคอยู่อุ้ยมีมูลาดตัวนี้ด้วยมูลาด Legend นะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยมีคิกซี่นะครับผมนะคิกซี่นี้น่าจะวอลเลอร์พาหรือเปล่านะทุกคนนี้ผมจำไม่ได้นะต้องขออภัยด้วย มีนาคอสอันนี้ก็น่าจะแจกไปหลายรอบแล้วนะทุกคนยอนอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็คิวเลนอันนี้มีนะครับผมแล้วก็มีดีแลกมีลาเวลมีคิวกอดอะไรประมาณนี้ก็ฮีโร่ก็โอเคอยู่นะทุกคนแต่ผมมองว่าไอ้รหัสเนี่ยสำหรับใครที่แบบว่าอยากได้ฮีโร่เยอะๆอยากได้ skin เยอะๆส่วน rank มันจะต่ำหน่อยก็เถอะแบบแต่ว่ามันก็ได้ของดีนะครับผมแต่ว่าไอ้รหัสนี้ก็ rare อยู่ทุกคนนี่เห็นไหมมันก็จะมี skin วูคองแล้วก็มีฮีโร่แบบ ฮีโร่ดีๆอ่ะประมาณนั้นนะทุกคนมีลิงเนี่ยมีคิวเลนมีมูลาดฮีโร่แบบหลายคูปองอยู่นะคนถ้าเกิดเป็นแต่ตอนนี้เขาก็เปิดเป็นเหรียญแล้วเนาะ <laughs> โอเคผมนะนี่ก็จะเป็นรหัสที่ผมจะมาเนาะแต่ว่ายังมีอีกเยอะแยะมากมายเดี๋ยวผมจะทำการโพสต์แล้วกันนะครับผมแล้วก็ให้เพื่อนๆไปเลือกกันเลยว่าอยากได้ไหนผมจะเอาอันที่เพื่อนๆอ่ะอยากได้มากที่สุดมาทำการแจกนะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวกติกาเดี๋ยวผมจะมาพูดให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วครับผมนะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยขอสัก 20,000 คนติดตามแล้วกันได้ไหม <laughs> แล้วจะแจกนะทุกคนแต่ว่าไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยคุยกันอีกรอบนึงนะทุกคน โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาเข้า challenge ของเราวันนี้กันดีกว่าก็คือตอนนี้นะครับผมนะ GM นะครับได้อัปเดตกิจกรรมมาใหม่นะทุกคนนี่เป็นกิจกรรมนี้เลยนะครับสมบัติแห่งคาดิวานั่นเองนะครับผมนะเริ่มตั้งแต่วันที่ 30 เมษายนถึงวันที่ 6 เมษายนนะเอ้ย 6 พฤษภาวันนี้ก็วันเกิดของผมนะครับอย่าลืมมา happy birthday กันด้วยนะฮะ โอเค กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม 20,000 sub อีกไม่นานนี้เองช่วยๆหน่อยนะ กดติดตามให้หน่อยนะคน นี่นะผมนะก็มันเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในดีกว่าเนาะอย่างนี้มันอาจจะมองไม่ชัดนะทุกคนนี่มันจะมีแพ็คฮีโร่100%นะครับแพ็ค skin 100%แล้วก็มีแพ็คประหยัดนะทุกคนราคาก็จะแตกต่างกันไปนะครับผมนะส่วนแพ็คฮีโร่เนาะก็จะลดด้วยนะครับผมนะจากราคาปกติ 750 เหลือแค่ 179 นะครับแล้วก็แพ็ค skin จาก 590 เหลือ 149 แล้วก็แพ็คประหยัดจาก 46 คูปองเหลือ 19 คูปองนะครับผมนะกฎกติกาก็จะมีตามนี้เลยทุกคนนี่เห็นปะแพ็คฮีโร่100%กับแพ็ค skin 100%จะสุ่มเฉพาะไอเทมที่มีวางขายในร้านเท่านั้นนะครับผมร้านค้าเนาะโค้ดสมบัติแบบจำกัดนะครับผมนะผู้เล่นสามารถซื้อแพ็คดังกล่าวแพ็คฮีโร่100 คูปองเปิดเพื่อรับฮีโร่ถาวรเลยนะครับผมนะ1ตัวเลยเนาะแล้วที่คุณยังไม่ได้ครอบครองคือฮีโร่ที่เรายังไม่ได้ครอบครองนะครับผมแล้วก็จะมีพวกคัมภีร์ด้วยนะครับผมคัมภีร์ชั้นสูงคูณ10ลูกแก้วแล้วก็ชิ้นส่วนลึกลับอย่างเงี้ยแล้วก็โอกาสนะครับผมนะ10%รับกล่อง skin Ultimate 100%นะครับผมนะไอ้กล่องเนี้ยมันจะสุ่มมานะครับผมแบบว่าสุ่ม drop แต่ว่าโอกาสเนื100%เลยนะทุกคนนี้ก็ใครที่แบบมีคูปองก็สามารถไปรอลุ้นได้นะครับผมนะส่วนที่ผมจะมาสุ่มวันนี้นะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมนะเป็นแพ็ค skin นะครับผมนะ skin ถาวร1ตัวเนาะที่ตัวที่คุณยังไม่มีด้วยนะครับผมแล้วก็ส่วนคัมภีร์ชั้นสูงลูกแก้วอะไรก็เหมือนเดิมแล้วก็มีโอกาส 10%ได้รับกล่อง skin Ultimate นะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับส่วนแพ็คฮีโร่นะครับผมนะก็จะเป็นฮีโร่ในเกมนะทุกคนก็จะมีครบทุกตัวแหละเนาะก็จะเป็นฮายาเตะเอเลนดอร์ยีน่าคิวเลนเฟอร์เลนโจ๊กเกอร์อะไรประมาณนี้ก็คือทุกเกมเลยนะครับเฮ้ยทุกตัวในเกมเลยเนาะส่วน skin นะครับผม100%ก็จะมี skin ตั้งแต่ Legend ยัน Heroic เลยนะครับผมนะก็ต้องมาลุ้นกันเองผมมองว่า มันน่าจะได้เป็น skin แบบ กากๆแน่เลยว่ะ skin Heroic อย่างเงี้ยทุกคนแต่ว่าผมก็เก็บมาเยอะแล้วนะแต่ว่าไอ้พวกเขาเรียกอะไร carry คาซิก้าอะไรผมไม่ค่อยมีนะทุกคนส่วนไอ้กล่องสุดท้ายเนาะก็จะเป็นพวกแบบว่าสุ่มนะครับผมนะเราจะไม่พูดถึงกันเราจะมาพูดถึงแค่2กล่องนะครับผมจะสุ่มอะไรดีทุกคนผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะเนี่ยเอาอะไรดีโอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำการสุ่มแพ็ค skin ละกันนะครับผมนะราคา149คูปองเนาะโอเคเราไม่ต้องรอช้าครับผมซื้อไปเลยปุ๊บ เรียบร้อยครับผมนะคุณต้องใช้149คูปองเพื่อซื้อแพ็ค skin 100%นะครับผมโอเคกดยืนยันไปครับผม เรียบร้อยนะครับผมนะเรียบร้อยทุกคนโอ้โหเราได้โหมันออกอย่างนี้เลยอะ มันไม่ให้ผมลุ้นเลยอะโหแพ็คไอ้นี่ก็ไม่ออกว่ะทุกคนไอ้กล่อง skin Ultimate อะก็คือตอนนี้ผมได้ skin นาคอสอันนี้มานะทุกคนแล้วก็มีลูกแก้วแล้วก็มีชิ้นส่วนลึกลับคูณ20นะครับผมแล้วก็มีคัมภีร์ชั้นสูงคูณ10โอเคพอเลยทุกคนอย่างนี้พอเลยนะครับผมโอเคผมได้ skin อะไรมาเมื่อกี้เป็นนาคอสเนาะเดี๋ยวดูซินาคอส skin ระดับอะไรวะเนี่ยคุ้มไหมเนี่ยกับการ149คูปองเนี่ยแต่ไม่เป็นไรทำเพื่อทุกคนนะครับผมมาสุ่มให้ดูโหเป็น skin ระดับ Heroic บอกแล้วนะทุกคนเป็น skin โคตรแบบ <laughs> โคตรแบบทุกคนก็น่าจะรู้นะทุกคนแล้วก็เอ้ยมันส่งมานี้ป่าวะเฮ้ยนี่ไงได้มาแล้วนี่เราต้องมารับตรงนี้ด้วยทุกคนนี่เรียบร้อยนะครับผมนะเป็น skin นาคอสนะครับเป็นระดับ heroic เนาะแล้วก็ไปดูตรงนี้นะทุกคนลูกแก้ว1ลูกนะครับผมไม่รู้คุ้มหรือเปล่าชิ้นส่วนลูกลับ20แล้วก็คัมภีร์ชั้นสูงคูณ10นะทุกคนนี่โอเคเราไปอันนี้ก่อนเลย skin เราก็ดูไปแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปร้านค้าอันนี้ก่อนเราแลกบัตรเปลี่ยนชื่อเลยดีกว่าทุกคนบัตรเปลี่ยนชื่อนี้ก็สำคัญนะครับผมนะเราเผื่อแบบเราเบื่อชื่อนี้แล้วก็สามารถเปลี่ยนได้นะทุกคน โอเคนะครับผมนะสำหรับวันนี้ผมก็น่าจะมาพูดประมาณนี้นะทุกคนสำหรับใครที่อยากได้ skin นะครับสำหรับใครที่อยากได้รหัสในราคา500 บาทเนาะอย่าลืมกดติดตามฝากกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะทุกคนให้ถึง 20,000 คนติดตามนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาทำการแจกอีกรอบนึงนะครับใครที่อยากได้เร็วๆก็ช่วยแชร์กันเยอะๆนะทุกคนแล้วก็มาสุ่ม skin ให้ดูเนาะสำหรับวันนี้ข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมนะที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปสำหรับวันนี้GOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อ บ๊ายบาย แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ